สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาพูดคุยกับอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจครับน้องใหม่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่ดูแลต้นกระท่อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวกันเลย
ชื่อเล่นชื่อปอครับ
น้องปออ่า
น้องปอครับ
ตรงนี้
ตรงตรงนี้อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัด
ตรังครับ
จังหวัดตรังนะครับ
ครับ
พันกล้ากระท่อมเรามีเยอะไหม
มีประมาณหลักหมื่นครับ
หลักหมื่น
ครับ
จำหน่ายไปบ้างแล้วยัง
จำหน่ายไปเป็นหลักพันครับ
เป็นหลัก
ประมาณสองสามพันแล้วครับ
สองสามพันแต่แน่นอนว่าหลายตังค์แล้ว
ครับ <laughs>
<laughs> อ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่ เกษตรกรเนี่ยนะครับที่ทำสวนยางทำสวนปาล์มก็สามารถมา
ครับ
มีรายได้เพิ่มใช่ไหม
ครับ
อ่าอย่างของน้องปอทำอะไรด้วย
อ่าชาวสวนครับแล้วก็กรีดยางพาราแล้วก็ปลูกแตงแล้วก็ว่างๆก็มาเต้นซ่า
เออมาทำกล้ากระท่อม
ครับ
อ่ะทำเยอะไหม
ทำเยอะอยู่ครับ
ทำเยอะอยู่
ครับ
นะครับเราเอ่อมีการดูแลนะครับใบกระท่อมของเราเนี่ยนะครับนะให้มันสวยแบบเนี้ยอันนี้พันธุ์อะไรฮะ
ก้านแดงครับ
การแดง
ครับ
การแดงแหลงกี่คนแหลงคนเดียว
แดงคนเดียวครับ
เออแล้วการเขียวอะ
<laughs>
การเขียวคนเดียวก็แหลงได้ <laughs> นะครับอ่ะนะครับใช้โฟทีใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่มันสวยแบบเนี้ยนะครับการใช้โฟทีมันดียังไง
มันการเจริญเติบโตมันดูข้อมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับ
อืมนะมันเร็วขึ้น
ครับ
นะครับ
ดูแล้วต้นกล้ามสมบูรณ์
อืมนะครับอัตราส่วนที่เราใช้เราใช้ไง
อืมร้อยลิตรผมก็ใช้ประมาณสามสามช้อนนี่ครับ
สามช้อนเล็กๆเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งร้อยลิตร
ครับ
ฉีดหรือเอามาราดยังไง
เอามาราดครับ
เอามาราดเลย
เอามาราดครับ
กี่วันครั้ง
ประมาณห้าบางครั้งก็เจ็ดวันครับ
อืมก็คือประมาณอาทิตย์นึงอะแหละ
ครับอาทิตย์วัน
นะครับ อืมนะครับนะครับทุกครั้งที่เราราดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
การเจริญเติบโตมันก็ขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยครับ
อืม
ขึ้นมากระยบปุ๊บปุ๊บเลย
อืมนะครับนะครับแล้วเราใช้อย่างอื่นด้วยไหม
ก็ไม่ได้ใช้ครับ ใช้นี่อย่างเดียวครับ
อืมใช้ใช้แค่โฟทีอย่างเดียว
ครับ
นะครับเราสามารถผลิตกล้าสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เพื่อออกจำหน่ายได้เลย
ครับ
โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟที อย่างเดียว
ครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจครับนะครับก้านแดงแรงคนเดียวก้านเขียวคนเดียวก็แรงได้ <laughs> นะเขาเรียกว่าเป็นคำหยอกใช่ไหมคำนี้อ่านะครับรสชาติเป็นยังไงไม่รู้เพราะว่าอาจารย์นัทยังไม่ได้เคี้ยวนะนะครับที่แน่ๆคิดว่าน่าจะอร่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์ด้วย
ครับ ครับ
นะครับคิดว่าจะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อไปครับ ใช้ดี ใช้กับแตงก็ได้ใช้หลายๆ
อ่าหลายๆชนิดพืช
ใช่หลายๆชนิดพืช
อ่า อ่าแต่วันนี้เรามาคุยกันในส่วนของกระท่อม
ครับ
ก้านแดงเนาะ
ครับ
นะนะครับซึ่งอำเภอเมืองจังหวัดตรังถือว่าเป็นแหล่งผลิตก้านแดงนะครับกระท่อมนะครับที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งพื้นที่ครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องปอมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวการดูแลนะครับกล้ากระท่อมนะครับเพื่อออกจำหน่ายผมณัฐวงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สั่ง
ได้ไหม